ฆ่าคนแล้วจะมีความรู้สึกตื่นเต้นและการรุกรานที่ยังไม่จางหายดังนั้นลายเส้นจึงมีหมึกทับกันสังเกตตรงที่ลายเส้นสุดท้ายแต่ดูอักษรตัวนี้สิไม่เพียงไม่มีลายเส้นทับกัน แถมลายเส้นยังกระดกขึ้น เส้นขวาดันไปข้างหน้าแปลว่าตอนที่ฆาตกรเขียนอารมณ์ฮึกเหิม มีความหวังและการรอคอย เขาต้องการท้าทายเรา
ความรู้สึกของฆาตกรช่วงนี้ไม่ต่างกับนั่งรถไฟเหาะ สูงสูงต่ำต่ำ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
ผมจำได้ มีอักษรบนหลังของผู้เสียหายคนหนึ่งก็เป็นแบบนี้
คุณแม่
หลังชีวิตของฉันหลังชีวิตของฉันหลังชีวิตของฉัน
เฮ้ย แกขำอะไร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 ขำอะไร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  ขำอะไร